เกิน
ตอนนี้กำลังคับขันมาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง เป็นนะครับพี่น้องเหมือนเดิม ก็จะก็จะเอ่มจะเริ่มทำวิดีโอมากกว่าเอ่มคลิปสั้นนะ เพราะว่าคนดูในคลิปสั้นมันไม่ค่อยเยอะ
นะ
ก็จะไม่ค่อยทำ
เอา
นี่ลากหัวโยกโยก
เก่งมาก
ลากหัวคมๆครับพี่น้อง
มาสิครับน้องมาสิครับน้องอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อือฮึ
มันเป็นไอวอนนะ
นี่ หัวแตกสบายเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเลย แต่สุดท้ายขอหมอบละกัน หมอบยิงยังได้ค่ะ ตึงแค่ไหน คิดดู
เก่งครับโหเก่งมากอ่ะนะ
ง่ายจัด
ยิงหัวทีเดียวง่ายเลยเหรอ
มาครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ